สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองงัวขุนบ้านโคกกลางครับผม มื้อนี้ เฮ็ดบ่อเพาะแหนแดงครับ ขนาดกว้าง น่าจะสองเมตรคูณสองเมตรพู้นล่ะครับ ใส่ผ้ายางปูครับ แต่ว่าผ้ายางก็ มีข้อจำกัดอยู่ครับ มัน เป็น ทดลองอีกคือเก่านั่นล่ะครับ <laughs> มีแต่หม้องทดลองบ่ได้ประสบความสำเร็จจักหม้อง ก็ ผมคิดว่าผมตี ราวมันน้อยโพดครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ถุงยางเข่งเกินไป มันก็เลยตรงที่ผมเย็บมันก็เลย อยาก จะขาดครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้อยู่เดี๋ยวผมจะเทป กาวมามาแปะไว้แล้วก็บ่ให้มัน ยืดไปกว่านี้ครับ แต่ก็คิดว่าคันบ่มี สิ่งใดที่มากระทำก็คงจะ น้ำคงจะบ่รั่วครับ นี่ครับผมปล่อยแหนแดงลงไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นน้ำบาดาลครับ แต่ว่าบ่รู้จะใช้ได้ส่ำใด คือทดสอบครับ ทดสอบลองแล้วก็ หากุ้งฝอยมาปล่อยพร้อมครับ เดี๋ยวให้พิษน้ำบาดาลเบิดไปก่อน คิดว่าจะอีกจักอีกจัก สี่ห้ามื้อ ให้กรดของน้ำบาดาลก็คงจะเจือจางไปครับ คิดว่าน่าจะได้ นะครับ ท่านผู้ใดจะเฮ็ดตามหรือว่า อันนั้นแนะนำให้ตี ไอ้ไม้ฮาวนี่ให้มันชิดๆกันเด้อครับ อันนี้ผมเฮ็ดห่างเกินไปเดี๋ยวผมจะแก้ไขอยู่ นี่ครับถือว่า ยังมันเฮ็ดให้ผ้ายางเขายืดออกมาหั้นนะครับ ก็คือ น่าจะเลี้ยงได้ระดับหนึ่งอยู่ดอกครับ อันนี้แดงแล้วก็กุ้งฝอยครับ เพื่ออาจจะเป็นหอยเชอรี่ลงนำ บ่อขนาดประมาณ สองเมตรคูณสองเมตรครับ อันนี้ก็สิเป็นโครงหลังคาเดี๋ยวผมจะเอาสแลมมาคลุม ผ้าสแลมมาคลุมครับกันแดด เพราะว่าแหนแดงก็ ต้องเป็นแสงที่รำไรแหน่ครับ มัน จั่งเจริญเติบโตได้ดี เพราะว่า ผมทดสอบแล้วว่า เลี้ยงใส่บ่อปูนที่ อยู่ใต้ร่มไม้กับบ่อปูนที่อยู่ กลางแจ้งนี่ ใต้ร่มไม้จะแพร่เร็วกว่าครับ แพร่เร็ว อาทิตย์หนึ่งเต็มบ่อปูนครับ ตัวที่อยู่กลางแจ้งนั่น แดดอยากเผามันก็ ก็แพร่ช้าครับ การขยายพันธุ์ก็จะช้า ช้า ช้าพอสมควรเลยล่ะครับ แล้วก็แหนแดงก็สีสันบ่งามครับ มันอยาก สมชื่อมันล่ะครับ มันแหนแดงมันสิดอกแดงแดงล่ะครับ เป็นคิงๆล่ะครับ ไอ้พวกนี้ผมเอามาจากบ่อที่อยู่ใต้ร่มไม้ครับ ก็สีมันสิเขียวแล้วก็การแตกการแพร่พันธุ์จะดีกว่า ครับแหนแดง ผมเอามาน้อยเดียวเนี่ยนี่ครับ เพิ่นให้มาแค่ประมาณจักคันสิเทียบกำมือหนึ่งนี่ล่ะครับ เขาเจ้า ทางญาติเพิ่นให้มา เพิ่นไปอบรมแล้วก็ทางเกษตร เพิ่น แจกจ่ายพันธุ์มา เพิ่นก็เลยแบ่งให้ครับ ผมก็เลยมาเพาะ มาเพาะตอนแรกก็ โดยการที่บ่ค่อยได้ใส่ใจครับ ก็ ถิ้มแหน่ ปะถิ้มแหน่ก็มันก็เหลือบ่หลายครับ ก็เหลือแตกออกมาก็ ก็บ่สนใจมันน่ะนะครับ บัดนี้ก็เลย พอดีได้เลี้ยงไก่ไข่ก็ มันยังอยู่บ่หลายก็เลยลองเพาะใส่บ่อซีเมนต์ก็ เริ่มแพร่พันธุ์หลายแล้วครับ เพราะว่ามีเกษตรกรที่เพิ่นเป็น เฮ็ดโคกหนองนาโมเดลตามโครงการของทางอำเภอเขาเจ้า เขาเจ้าก็มาขอ ไปสองเทื่อแล้ว ก็แบ่งให้ครับเกษตรกรนำกันบ่ได้ขี้ถี่ครับ แต่ว่าก็บ่ได้ให้ไปหลายเดะครับ ก็ให้ไปเกือบ ครึ่งโลนี่ล่ะ ก็แบ่งให้กันไปครับ เกษตรกรครับ เราก็บ่แม่นว่าเราสิค้าขายเอากำไรอย่างเดียวครับ ก็อยู่บ้านเดียวกัน แบ่งกันไปครับ บ่ได้ว่าสิขายอย่างเดียวครับ แบ่ง ผมก็บ่ค่อยได้ขายดอกครับ อิหยังก็เลย ก็ ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ พอดีทาง พยาบาลเพิ่นเปิดเสียงเพลงครับ อาจจะ เสียงดังครับ อาจสิเข้าทาง ช่องก็มันก็บ่ค่อยดีปานใดครับ อาจจะติดลิขสิทธิ์ มื้อนี้ก็ขอ สวัสดีครับ